เป้าหมายการรักษาและการชะลอการก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรัง เมื่อการทำงานของไตลดลงอย่างต่อเนื่อง มักจะไม่สามารถรักษาให้กลับสู่ภาวะปกติได้ ดังนั้น การรักษาผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง จึงมีเป้าหมายเพื่อการชะลอการก้าวหน้าของโรค และป้องกันการเกิดภาวะไตวาย รวมทั้งการป้องกันและรักษาภาวะแทรกซ้อนต่างๆ แนวทางการชะลอการเสื่อมของไต หรือการชะลอการก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรังนั้น สามารถทำได้โดยการลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน หรือ Acute Kidney Injury เรียกสั้นๆว่า เอ เค ไอ การควบคุมความดันโลหิต ร่วมกับการยับยั้งการทำงานของระบบ Renin Angiotensin Aldosterone System หรือ อาร์ เอ เอ เอส การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การควบคุมการรับประทานโปรตีนและเกลือ การควบคุมปริมาณกรดยูริกในเลือด การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ และปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิด เอ เค ไอ ได้แก่ ผู้ที่มีการทำงานของไตบกพร่องอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งอาจเกิด เอ เค ไอ on top ได้ง่ายๆ ผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการเกิด เอ เค ไอ มากกว่าผู้ที่มีอายุน้อย ผู้หญิงมีความเสี่ยงต่อการเกิด เอ เค ไอ มากกว่าผู้ชาย และผู้ที่มีโรคเรื้อรังโดยเฉพาะโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดและหัวใจ ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิด เอ เค ไอ มากกว่าผู้ที่ไม่มีโรคเหล่านี้ ซึ่งการลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน อาจสามารถทำได้โดย หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่เป็น nephrotoxic agent หรือเป็นพิษต่อไต หลีกเลี่ยงการใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด โดยเฉพาะหากใช้ร่วมกับยา Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor หรือ เอ ซี อี ไอ หรือยากลุ่ม Angiotensin ทู Receptor Blockers หรือ เอ อาร์ บี ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด Renal Shutdown ได้ง่าย และควรมีการปรับขนาดยาที่ผู้ป่วยได้รับตามค่าการทำงานของไต หลีกเลี่ยงการใช้ยากลุ่มเบต้าแลคแตม ควิโนโลน และซัลโฟนาไมด์ รวมถึง Contrast Media อย่างระมัดระวัง นอกจากนี้เรายังสามารถป้องกันการก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรัง ได้โดยการควบคุมความดันโลหิต ร่วมกับการยับยั้งการทำงานของระบบ Renin Angiotensin Aldosterone System หรือ อาร์ เอ เอ เอส ซึ่งเราต้องตั้งเป้าหมายความดันโลหิตของผู้ป่วยแต่ละราย โดยพิจารณาตามอายุ โรคร่วม หรืออาการข้างเคียงต่างๆ รวมถึงคอยติดตามอาการความดันต่ำเมื่อเปลี่ยนอิริยาบถ หรือการเกิด Postural Hypotension นอกจากนี้ก็ควรตรวจติดตามปริมาณอัลบูมินในปัสสาวะร่วมด้วย เนื่องจากความดันโลหิตที่ลดลงจะสัมพันธ์กับการลดลงของการเกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ซึ่งหากมีค่า เอ อี อาร์ หรือ Albumin Excretion Ratio น้อยกว่า สามสิบ มิลลิกรัม ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่มีโรคเบาหวานร่วมด้วย เป้าหมายของการควบคุมความดันโลหิตของผู้ป่วยอาจตั้งไว้ที่ ความดันโลหิตน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด แต่ถ้าค่า เอ อี อาร์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ มิลลิกรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป้าหมายการควบคุมความดันโลหิตของผู้ป่วยควรจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด และการใช้ยาในผู้ที่มีค่า เอ อี อาร์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ มิลลิกรัมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีเบาหวานร่วมด้วย ผู้ป่วยควรได้รับยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี หากไม่มีข้อห้ามใช้ แต่หากผู้ป่วยไม่เป็นเบาหวาน แต่มีค่า เอ อี อาร์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามร้อย มิลลิกรัมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ป่วยก็ควรได้รับยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี เช่นกัน นอกจากช่วยลดความดันโลหิต ยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี จะช่วยป้องกันการเกิดและลดการเกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะได้ และช่วยชะลอการก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรัง รวมทั้งช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย เนื่องจากเมื่อโปรตีนถูกกรองออกมา จะทำให้ไตถูกทำลายจากปฏิกิริยาการอักเสบที่เกิดขึ้นในท่อไต การลดการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะ จะช่วยชะลอการก้าวหน้าของโรค โดยเฉพาะในผู้ที่มีเบาหวานร่วมด้วย นอกจากนี้ การใช้ยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี การหยุดสูบบุหรี่ การควบคุมน้ำหนัก และการจำกัดการรับประทานเกลือ อาจช่วยลดการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะได้ การควบคุมความดันโลหิตให้ได้ตามเป้าหมายในโรคไตเรื้อรัง มักทำได้ยาก ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังส่วนใหญ่จำเป็นต้องได้รับยาลดความดันโลหิต สองถึงสาม ชนิดขึ้นไป ในการควบคุมความดันโลหิตให้ได้ตามเป้าหมาย การควบคุมความดันโลหิตให้ได้ตามเป้าหมาย จะช่วยชะลอการก้าวหน้าของการเกิดโรคไตเรื้อรัง และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เป้าหมายการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยใช้ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เป็นตัวชี้วัด ต้องมีค่าไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากระดับน้ำตาลในเลือดสูง เป็นสาเหตุของการเกิดภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือดขนาดเล็ก หรือ Microvascular Complication ซึ่งรวมถึงโรคไตจากเบาหวาน หรือ Diabetic Kidney Disease หากไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ ก็จะทำให้โรคไตก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว แนวทางการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนั้น สามารถทำได้โดยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้ป่วย ร่วมกับการใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือดที่เหมาะสม ควรต้องมีการปรับขนาดยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ให้เหมาะสมกับการทำงานของไต เพราะหากผู้ป่วยได้รับยามากเกินไป จะทำให้เกิดภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือไฮโปไกลซีเมีย และมีอันตรายถึงชีวิตได้ ในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฮโปไกลซีเมีย หรืออาจมีชีวิตไม่ยืนยาวนัก อาจตั้งเป้าหมายฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไว้มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ และต้องมีการควบคุมปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ความดันโลหิต ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ส่งเสริมการใช้ยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี หากไม่มีข้อห้ามใช้ การใช้สแตติน การรักษาด้วยแอนตี้เพลทเลต หากมีข้อบ่งใช้ เป็นต้น การควบคุมการรับประทานโปรตีนและเกลือ ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ควรจำกัดการบริโภคเกลือโซเดียมคลอไรด์ไม่เกิน ห้ากรัมต่อวัน หรือโซเดียมไม่เกิน สอง กรัมต่อวัน หากผู้ป่วยมีระดับโพแทสเซียมมากกว่า ห้า มิลลิคิวเลนต์ per ลิตร ควรจำกัดการบริโภคอาหารที่มีโพแทสเซียมเป็นส่วนประกอบ การควบคุมการบริโภคโปรตีนให้พอเหมาะ และลดการบริโภคเกลือ สามารถช่วยชะลอการก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรังได้ การบริโภคโปรตีนจากพืช อาจช่วยลดระดับฟอสเฟตในเลือด ลดสารพิษจำพวกยูเรีย ลดการทำลายไต ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง จึงควรมีการจำกัดปริมาณโปรตีนให้เหมาะสม เพื่อลดการเกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ผู้ที่มี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สามสิบ ควรบริโภคโปรตีนไม่เกิน ศูนย์จุดแปด กรัมต่อกิโลกรัม และผู้ที่มี จี เอฟ อาร์ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ควรบริโภคโปรตีนไม่เกิน หนึ่งจุดสาม กรัมต่อกิโลกรัม แต่หากผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตหรือไดอะไลซิส ซึ่งมักพบภาวะการขาดสารอาหารที่อาจเกิดจากความอยากอาหารลดลง การเพิ่มขึ้นของอัตราการเผาผลาญในร่างกาย และการสูญเสียสารอาหารทางการฟอกไต ผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรได้รับปริมาณโปรตีนต่อวันประมาณ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อกิโลกรัม นอกจากนี้การจำกัดการบริโภคโปรตีนอย่างเหมาะสมยังช่วยลดการสะสมของไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทสเซียมในร่างกาย การรับประทานอาหารที่มีโปรตีนต่ำจะช่วยเพิ่มความไวของตัวรับอินซูลิน หรือ insulin receptor ทำให้ร่างกายลดความต้องการของอินซูลินลง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดการผลิตกลูโคสในผู้ที่มีเบาหวานอีกด้วย ในส่วนของการควบคุมปริมาณกรดยูริกในร่างกายนั้น ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ สนับสนุนว่าการชะลอการเกิดไตวายได้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม การควบคุมปริมาณกรดยูริกในเลือดไม่ให้สูงเกินไป ย่อมเป็นผลดีต่อร่างกาย รวมทั้งลดความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วที่ไตด้วย นอกจากนี้การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เช่นการออกกำลังกาย โดยการควบคุมปริมาณการรับประทานอาหารให้เหมาะสม ในผู้ที่มีภาวะอ้วน ร่วมกับการออกกำลังกาย โดยตั้งเป้าหมายสูงสุด อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อครั้ง จำนวน ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ อาจช่วยชะลอการก้าวหน้าของโรคไตเรื้อรังได้เช่นเดียวกัน และการควบคุมน้ำหนักให้ดัชนีมวลกาย หรือ Body Mass Index บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า และหากผู้ป่วยสูบบุหรี่ก็ควรให้หยุดสูบบุหรี่ นอกจากนี้ ผู้ป่วยควรได้รับการให้ความรู้เรื่องการรับประทานอาหารให้เหมาะสม กับผู้ป่วยเฉพาะรายตามความรุนแรงของโรคไตเรื้อรัง โดยเฉพาะการควบคุมการได้รับโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสเฟต และโปรตีน ในผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะรุนแรง การควบคุมการบริโภคแคลเซียมและฟอสเฟต จะช่วยลดการเกิดหินปูนที่บริเวณหัวใจและหลอดเลือด และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมา เนื่องจากการชะลอการก้าวหน้าของโรคแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกันและรักษาภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งภาวะแทรกซ้อนที่มักพบบ่อยในผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังได้แก่ โรคโลหิตจาง หรืออะนีเมีย ภาวะเลือดเป็นกรดชนิด Metabolic Acidosis ภาวะการขาดสมดุลของแร่ธาตุในกระดูก Mineral and Bone Disease ภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง โรคทางหลอดเลือดหัวใจ และภาวะติดเชื้ออย่างอื่นร่วมด้วย Kidney Health is in your hand และสวัสดีค่ะ